สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมไปชมเลขเด็ดได้มาอีกแล้วครับหลังมีโชคมีชัยแก้บนไอ้ส้มฉุน ได้โชคอีก2ตัว3ตัวเน้นๆ ไอ้ส้มฉุนให้โชคมาหลายงวดแล้วครับท่านผู้ชมครับเราตามไปดูกันเลยครับว่าจะมีเลขอะไรนะครับเลขหางประทัดให้โชคอีกแล้วนะครับที่วัดทรงเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทประชาชนแห่เดินทางมาที่ศาลาแก้บนไอ้ส้มฉุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของชาวบ้าน ที่ได้สร้างรูปปั้นตั้งไว้ศาลาแห่งนี้ เนื่องจากหลวงปู่คล้อยเจ้าอาวาสองค์แรกที่รักและเอ็นดู และไอ้ส้มฉุนจะออกปรากฏตัวมาให้ชาวบ้านเห็นอยู่ตลอดและยังให้โชคลาภกับนักเสี่ยงโชคมานับหลายสิบงวดแล้วครับท่านผู้ชมครับทำให้วันนี้บรรยากาศคึกคักเป็นพิเศษเพราะนางสายฝนฤทธิ์เรืองเดชอายุ53ปีเป็นชาวจังหวัดชัยนาทมาแก้บนไอ้ส้มฉุนโดยการนำกลองยาวของโรงเรียนวัดห้วยยางน้ำแดงไก่ของเด็กเล่นและประทัด 2,000 นัดมาแก้บนกับไอ้ส้มฉุนครับท่านผู้ชมครับไปดูบรรยากาศกันเลยครับคุณสายฝนฤทธิ์เรืองเดชอายุ53ปีนะครับก็นำของมาแก้บนกับไอ้ส้มฉุนครับเพราะว่าคุณสายฝนฤทธิ์เรืองเดชมีโชคมีชัยครับท่านผู้ชมนี่ครับมีโชคกับไอ้ส้มฉุนเลยมาแก้บนคุณสายฝนฤทธิ์เรืองเดชเปิดเผยว่างวดที่ผ่านมาถูกท้าย2ตัวหลายใบครับท่านผู้ชมนี่ครับถูกท้าย2ตัวที่53หลายใบ ได้เงินหลายหมื่นบาทจึงได้มาแก้บนกับไอ้ส้มฉุน และนำประทัด 2,000 นัดมาแก้บนไอ้ส้มฉุนด้วยครับเลขหางประทัดคุณสายฝนก็บอกว่าจะได้นำไปเสี่ยงโชคงวด1 สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับเลขหางประทัดคุณสายฝนก็ โชว์ให้เห็นครับท่านผู้ชมครับเลข2ตัวได้แก่96 3ตัว802ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแอดจดให้ท่านผู้ชมรับชมกันชัดๆนะครับ เลข2ตัว96ครับท่านผู้ชม96นะครับ3ตัว802ครับเลข8เลข0เลข2นะครับเลขหางประทัดของคุณสายฝนที่มาแก้บนไอ้ส้มฉุนวัดหนองเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทที่ให้โชคให้ชัยมาติดต่อ10งวดแล้วครับติดมา10งวดแล้วคุณสายฝนก็มีโชคมีชัยงวดที่ผ่านมาก็นำของมาแก้บนพร้อมจุดประทัด 2,000 นัดได้เลขหางประทัดตามนี้ครับได้โชค2ตัวได้โชค3ตัวอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็นำไปเป็นแนวทางได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเราจะได้มีโชคมีชัยกับไอ้ส้มฉุนให้โชคอีกแล้วไปกับคุณสายฝนครับเพราะว่างวดที่แล้วถูก53ได้เงินหลายหมื่นบาทครับท่านผู้ชมครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขไอ้ส้มฉุนให้โชคทุกทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับ กับตัวเลข 96802 รักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ